สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เป็นแนวพาผู้ชมท่านนะครับ มาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศร้านพี่ญาคนรุมวันเสาร์นะครับแล้วดูนะครับอาชีพที่พี่ญาคนรุมจะนำเสนอวันนี้คืออาชีพอะไรเดี๋ยวตามผมรับชมกันนะครับผู้ชมตามผมรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นเอก Channel ด้วยนะครับไปตามผมไปเลย
ไปดิ เราไม่ต้องใช้เครื่อง
อะไรครับไม่ต้องใช้เครื่อง
ลูกชิ้นเราไม่ต้องใช้เครื่อง
ลูกชิ้นเราไม่ต้องใช้เครื่อง
เรามาต้มกันสดๆใหม่ๆแต่เราไม่ต้องยกเครื่องตัวละ200,000 300,000เราไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมมันยุ่งยากเอก
ต้นทุนสูง
นี่ต้นทุนมันสูงเห็นไหมเราไปซื้อลูกชิ้นจากโรงงานมานะเราคัดได้ ลูกชิ้นอร่อยเราซื้อลูกชิ้นไม่อร่อยเราไม่ซื้อ เราก็มาต้มใหม่ๆอย่างนี้นะเป็นอาชีพที่ง่ายมากไม่ต้องไปซื้อเครื่องปั๊มลูกชิ้นให้มันเสียเวลา
ครับ
ให้มันเสียเงินแสนนี่ต้มลงไปเลย ต้มลงไปเลยแล้วเราพอลูกค้ารอใช่ไหม
ครับ
มาเราตักมาเลยลูกค้ารออยู่
ไปครับ
มาลูกค้ารออยู่มาลบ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 เทลงไปเลย1 กิโลครึ่งกิโล50 บาทถ้า1 กิโล80 บาทก็พอนะ ต้นทุนมันไม่แพงลูกชิ้นน่ะ
อ่าฮะ
ต้นทุนมันไม่แพงนะ เราไม่ต้องไปผลิตเองให้มันเสียเวลามาครึ่งกิโล
ครับ รับไปขายอย่างเดียว
ครึ่งกิโล50 บาทถ้า1 กิโล80 บาทหนูเอาเท่าไหร่ ครึ่งโลไป ทำไมหนูไม่เอาโลนึงเลยล่ะ โลนึง80 บาท เขาโลนึงเลยเห็นไหมเอก
<laughs> พี่ยาเชียร์
ของเรา โลนึงไปเลย เอาช่างเลยโลนึง
เดี๋ยวกลับไปแล้ว อินอร่อยแล้วมาไม่ทันแล้วนะ
แล้วคนไหนอยากขายนะมาปรึกษาพี่ญา
ครับ
ไม่คิด ค่าแฟรนไชส์แม้แต่บาทเดียวแล้วก็อะไรนะไหม สอนให้ฟรีน้ำจิ้มก็สอนฟรี
สอนให้ฟรี น้ำจิ้มแบบไหน
นี่ไง
โอ้นี่ดู
เนี่ยน้ำจิ้มมะนาวสดเนี่ย
โอ้ยเนี่ยต้องใส่กับมังแบบนี้นะถึงน่ากินเนาะ
ใช่เนี่ยราดไปเลยอย่าขี้เหนียวน้ำจิ้มนะอย่าขี้เหนียวนะ
อ๋อ
ใครขี้เหนียวน้ำจิ้มเจ๊ไล่ออก
โอ้โหตั้ง
เฮ้ย ใครขี้เหนียวน้ำจิ้มเจ๊ไล่ออกใครตักน้อยเจ๊ไล่ออก เอา
จะโดนอะไรออกเพราะน้ำจิ้มเหรอ
เอาเท่าไหร่โลนึง80 บาท เนี่ยเราจะไปซื้อทำไมล่ะเครื่องอะไรเอก
อ่า
ถ้าคนไหนเอาลูกชิ้นมาส่งเราแล้วไม่อร่อยเราไม่ซื้อ
อ่า
ถ้าอร่อยแล้วเราซื้อ
อ่า
คนไหนมีลูกชิ้นอร่อยอร่อยมาหาพี่ญาคนรุมเลย
อ่า
เราไม่ต้องไปนั่งทำ
มาแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมาขนมาทั้งประเทศแล้วเขาเนี่ย
ตายพอดีอะ เอามาเอาไปโลนึง80 บาทพอ
โล80โอ้โห
ลูกชิ้นแถมไปเลย2 ถุง
น้ำจิ้มโอ้โห
เฮ้ยน้ำจิ้ม
นี่ดูน้ำจิ้มนี่ดูชุ
นี้เราสอนสูตรให้ฟรีนะ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
80 บาท เอาไป80 บาท ทอน20แม่ขอ20ไป
อันนี้ คน
ร้านเรามีทั้งลูกชิ้นเป็นโลเป็นไม้ก็มี ไม้ละ5 บาทก็มีฝั่งโน้นจะไปถ่ายฝั่งโน้นอีกไหม
ไม้ละ5 บาท อ๋อ แล้วแต่พี่ญาเลยครับไปพี่ญาพาชมมาเลยนี่ทุกคนกำลังแห่เข้ามาเลยเนี่ย
ไป เอามาโอ้โหตายแล้วเฮ้ยนี่ยกลูกชิ้นไปฝั่งโน้นไปมา
ลูกค้ากำลังมาเลยนี่
ยกลูกชิ้นมา
ไปดูกันไปดูกัน
นี่
ขายอะไรคนก็ลุม
เออจริงๆสลับกันดิแม่ ครึ่งโล50โลหนึ่ง80นั่นเห็นไหมคนนี้เอาโลหนึ่ง ให้หน่อยแล้วตักไม้หน่อย ครึ่งโล50โลหนึ่ง80น่ะครึ่งโลพอ คนนี้เอาโลหนึ่งนะเออเทมาเลยร้อนๆเออ ไปต้มมาเยอะๆเอาโลหนึ่ง หนูใส่ถุงให้เขาด้วยลูก
อ๋อน้ำจิ้ม
ปลาเส้นอันหนึ่งนะ อ่ะปลาเส้นอันหนึ่งด้วย เทมาให้หน่อย ปลาเส้นเราก็โอ้โหเอก
นี่ปลาเส้นเส้นเท่าไหร่ครับ
ดูดิ 25 บาท
โอ้
แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อไปมันโลละ80 บาท
อ๋อโลละ 80เอาไปขายอันละ 25
80 บาท เอาไปขายอ๋อใส่ถุงลูกใส่ถุง หนูเอาเท่าไหร่ครึ่งโล เก็บตังค์ให้เจ๊ด้วยนะ เอาไปเอาผักฟรีด้านนู้นผักฟรีผักฟรี ผักให้ฟรีไปหยิบเอาเลย
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
ครึ่งโลนะ คนนี้โลนึง เอาครึ่งโล ครึ่งโลครึ่งโลกิโลไปโคตรไกลเลย หนูเอากิโลเอาหม้อออกดิเจ๊จะวางกิโลตรงนี้ ไป ปลาเส้นกี่เส้นนะ ปลาเส้นกี่อัน ปลาเส้นหนึ่งอัน
ลูกชิ้นนึ่งพี่ญาคนรุม
ขายดีทุกวันนะบ้านเรา ขายดีทุกวันลุมทุกวัน มาคนไหนอยากขายก็มาเลยบ้านเราเราสอนฟรี พี่ญาสอนฟรีนะเนี่ยไป
อ๋อสอนฟรีนะครับ
เอาน้ำจิ้มไป2 ถุงเลยเนี่ยคนเนี้ย อันเนี้ย50อันเนี้ย25 75 บาทไป ผักหยิบเอง
น้ำจิ้มลูกชิ้นนึ่งครับ
ครึ่งโลนะ ครึ่งโล50ไปปลาเส้น25หนู เฮ้ยเอามา
ยายจ๋าทอน15 บาท
ครึ่งโล เอาไปครึ่งโลเสร็จแล้วอะไรอีก ปลาเส้นชิ้นหนึ่งนะ
นี่คนเขาแถวแล้วครับเขาแถวรอลูกชิ้นนึ่งกันครับนี่
ปลาเส้นเท่าไหร่
เขาแถวได้เลยครับตรงนี้
แล้วก็ เอาหั่นด้วยหั่นด้วย หนูต่อคิวนี้เลยนะ ปลาเส้น2 ชิ้น ราดเลยนะราดเลยนะ
ของใครคะทอน50มีไหม
ปลาเส้น2 ชิ้น หั่นให้ด้วยนะ นี่2 ชิ้นเสื้อแดง2 ชิ้นหนูมายืนต่อคิวเลยลูก ไปยืนตรงนั้นเลยปลาเส้นหนูเอาอะไรครึ่งโล ครึ่งโลปลาเส้น1 ชิ้น ไอ้หน่อยมาช่วยเร็ว ไอ้หน่อยมาช่วยก่อน ครึ่งโลครึ่งโล เอา
พี่ยาลงนะ
โลหนึ่ง80ไอ้หน่อยช่วยก่อน เร็วๆช่วยก่อน โลนึงนะ หอมอร่อย ให้ลูกค้าชิมเนี่ยว่ามันอร่อยไหม ชิมชิม โลหนึ่งโลนึง
กรุบๆไหม
อร่อย เราไม่จำเป็นต้องทำเองลูกชิ้นเนี่ย
ลูกชิ้นหมู ครับ
เราไปเลือกซื้อโรงงานไหนที่ไม่อร่อยเราไม่ซื้อแค่นี้เองง่าย
ครับลดต้นทุนเวลาเราเนาะ
ใช่มันประหยัดต้นทุนและประหยัดเวลา
ครับ
เราเอาเวลาเนี่ยมาขายดีกว่าที่จะไปซื้อเครื่องมาปั๊มลูกชิ้นเองอ่ะพี่ญาแนะนำเราไม่จำเป็นต้องทำเองลูกชิ้นอ่ะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ขายดีถ้าคนมันจะขายดีอ่ะเอาโลนึง
ครับ
โลนึงมาต่อคิวเลยจ้านัวเท่าไหร่ กี่เส้น2 เส้น เอาไม่ทันแล้วลูกน้อง 4-5 คนยังไม่ทันเลยน่ะ เฮ้ยไปเรียกมาในโรงงานไป10
<laughs>
คนไป อันนี้อีกอันหนึ่งนะอันเดียวนะ2 เส้น
สองเส้น
50จ้า เอาน้ำจิ้มไหม หนูหั่นไหม ไม่ต้องหั่นนะ50 บาท ไปเรียกแม่ค้ามาอีกไป50 บาท2 เส้น ลูกชิ้นเหรอครึ่งโล50ครึ่งโล50เอาไหม
ยาเอา1 โล
1 โลเนาะ อะไรอ่ะเอารอแป๊บหนึ่งนะหนูรอแป๊บหนึ่งนะ ได้รอแป๊บหนึ่ง1 กิโล
โอ้ทอน
เอามาขายต่อเลยเดี๋ยวจะไป present ร้านลูกชิ้นนู้นแล้ว โลนึงนะแล้วก็ปลาเส้นกี่ชิ้น2 ชิ้น โหโลนึงมันเยอะนะเอก
โอ้เต็มถุงเลย
อันนี้โลนึงลูกมัดมัดมัดเลยของคนนี้นะ
ขอโลนึงค่ะ
ได้
โอ้คนละโลคนละโล
โอ้ ยอุ้ยน่ากินน่ะ นี่นะ
ไม่มีขายที่ไหนด้วยเราทำเอง
ได้ปลาเส้น2 เส้นนะคะเอาของพี่คนนี้ใส่ถุงใส่
ไม่เคยเห็นด้วยนะแบบนี้
แถมน้ำจิ้มให้เขาด้วยลูก
เจ๊ซื้อ105 บาท
หนู
หนึ่งเดียวนะครับ
ไปเลยไปเลย
คิดเองใช่ไหม
เก่งไว้
คิดเองนะ
เด็กไหมไงเป็นเด็กไหมไงเองอะ
ไปดูนี่ โอ
ฮะ
้
เป็นเด็กไหมไงหน่อย
อันนี้เคยเห็นที่ไหนก็มีใช่ไหม
เอามา
อ๋อรถบ๊วยไม่มีแต่อันนี้เคยที่ไหนเห็นก็มีแต่อันเนี้ย
1 โล
โอ้ไปให้โดนไปเสนอพี่ยาครับ
มาเดี๋ยวไป present ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทต่อเอง
เอาลูกชิ้นอ๋อมีลูกชิ้นไม้5 บาทด้วย
ร้านใครก็ไม่รู้
โอ้
มาจากไหนก็ไม่รู้
มาจากเมืองกาญมั้ง
เอาโลนึงโลนึงช่างต่อเลยเจ๊ไป present ร้านนู้นต่อเร็ว
จะไป present หน่อยพี่ญาบอกว่าอยากจะ
มา
นำเสนอนิดนึง
เราไม่ได้มีแต่ลูกชิ้น เอก
ครับ
เราหนูรอแป๊บนึงหนูรอพี่ญาแป๊บเดียว3 นาที เราไม่ได้มีแต่ลูกชิ้นนึ่งเราไม่ได้มีแต่ปลาเส้น
ครับ
เรามีลูกชิ้นย่างด้วยมาดู
ดูชิ้นย่างไปดูชิ้นย่าง
ร้านนี้ถือว่าเด็ดนะ ลูกชิ้นอะไรนะ
ลูกชิ้นเป็นเอครับโอ้โหลูกชิ้นใครเนี่ย
<laughs> โอ้ยลูกชิ้นร้านใครเนี่ย
ลูกชิ้นร้านใครเนี่ย
ร้านเป็นเอก Channel ตอนนี้มาขายอยู่ที่โรงงานพี่ญาคนรุมแล้ว
ครับเสาร์อาทิตย์
เมื่อก่อนเนี้ยเขาขายอยู่ที่ไหน
ตลาดนัดครับ
ขายอยู่ที่ไหน
แต่ว่าขายจันทร์ถึงศุกร์ตลาดนัด เสาร์อาทิตย์ก็ว่าจะมาให้ลูกค้าพี่ญาได้ชิมกัน
ใช่แล้วก็น้ำจิ้มเขาคือเด็ดมากเลยนะน้ำจิ้มนี้เอกทำเองป่ะ
ครับ ทำเองครับ
น้ำจิ้มนี้ขวดเท่าไหร่
ขวดนี้ผมขาย50 บาทครับ
50 บาทโหเยอะมากเลยเอก
ครับเพราะมีแบรนด์มีอย.ด้วยนะครับมีอย
50 บาท มีอย. ด้วยนะน้ำจิ้มเขาอะ แล้วไม้ละ5 บาทเนี่ยมีแต่ลูกชิ้นดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
อันนี้ลูกชิ้นอะไร
อันนี้เป็นเนยครับชีสเนย
เนย อันนี้อะไร
อันนี้คือไส้กรอกโบราณ
ไส้กรอกอะไรนะเขาในตำนาน
ไส้กรอกแดงไส้กรอกตำนานไส้กรอกแดง
แล้วก็เนี่ยลูกชิ้นหมู
อันนี้ชิ้นหมูครับอันนี้หมูจากบ้านโป่ง
5 บาทมาจากบ้านโป่ง
ใช่ยังดี
มันอร่อยมากมาชิมหน่อยแม่ค้า
นะครับจิ้มน้ำจิ้มเร็ว
แม่ค้ามาจิ้มหน่อย อร่อยจริงเปล่า ไม้ละ5 บาทอร่อย
มีดีน้ำจิ้ม
มันจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ลูกชิ้นด้วยนะ
ครับลูกชิ้นเราเลือกมา อย่างที่พี่ยาบอกเลยครับ ถ้าอันไหนไม่อร่อยเราไม่เอามาขาย
ใช่ถ้าลูกชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำเองนะเอก
ใช่ครับ
ถ้าเราทำเองมันเปลืองเวลาไงเราซื้อมาถ้าไม่อร่อยเราก็ดีดออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อร่อยแล้วก็เอาไว้แค่นี้เองราคาสูงไปเราก็ไม่ขาย
ครับ
นะเอามาลองชิมนี่5 บาท สุดยอด
โอ้โห
อร่อยทั้งน้ำจิ้มทั้งลูกชิ้น
พี่ยา อวยเปล่า
ไม่อวยพี่ญานะไม่เคยอวยใคร
อ๋อ
ไม่ว่าช่องไหนดังแค่ไหนมาถ่ายนะถ้าเกิดไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าไม่อร่อย
โอ้โห
นี่นะ
น่ารักมากพี่ยา
และพี่ญานะไม่ใช่ว่าจะให้เอกมาขายนะถ้าไม่อร่อยเนี่ยพี่ญาไม่เอกขายนะแต่ว่าเอกเอาอร่อย
ครับ ครับ เอามาชิมให้พี่ญาชิมแล้ว
ชิมแล้วแล้วมันอร่อยพี่ญาก็เลยให้ขาย
โอ้ โห ทุกทีจะมีได้คนเมืองกาญได้กิน
อร่อย 5 บาท ได้กำไรไหมเนี่ย
ถามว่าได้กันไหมได้แต่นิดเดียวพี่ญาเราใส่จำนวนเยอะ ขายจำนวนเยอะใช้ตำราเดียวพี่ญาเลยครับขายเน้นจำนวน
เขาบอกว่าอะไรนะ เอกบอกว่าเอาแบบอย่างพี่ญา
ครับ
ขายเยอะๆแต่ได้หลายๆพันไม้
เยอะๆใช่ครับ
อ้าวได้กำไรไม้ละบาท
อ่า
วันเนี้ยถ้าคุณขายได้5,000 ไม้ คุณได้5,000 บาท คุณคุ้มไหม
มันก็คุ้มสิครับ
เนี่ยดูดิขายดีดูดิ
นี่คนลุม
5 บาทอะไรมันจะขายดีขนาดนี้ ไม้ละ5 บาทเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลยนะนี่เอาขอก่อน
เต้าหู้หมู
เต้าหู้หมูอันนี้พี่ญาชอบกิน
อันนี้เต้าหู้ ใช่เต้าหู้หมูนี่คือเกรดทั่วประเทศที่วางขายเลย
ร้อน
ก็ <laughs> เพิ่งขึ้น
ร้อน
ร้อน
อร่อย
เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น อันนั้น
สุดยอด
ดูดิคนลุมเต็มเลย
ขายดีอ่ะ
มาอยู่ร้านพี่ญาก็ต้องโดนลุมเหมือนกัน
คือว่ามาอยู่ร้านพี่ญามันต้องโดนลุมไง
ต้องโดนลุม
จริงๆโดนลุมทุกร้าน
อย่าให้เสียชื่อนะ
คนไหนมาขายร้านเราเนี่ยมันต้องโดนลุมไงคนไหนไม่โดนลุมพี่ญาคัดออก
ใช่ครับ <laughs> ใครไม่โดนลุมต้องคัดออก
คือลูกชิ้นเนี่ยมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ครับ
วันธรรมดาไม่มี
ไม่มีครับอยู่เมืองกาญ
นะ เฮ้ยเขาไปขายอยู่ที่เมืองกาญ
ครับ
อร่อยมากเห็นไหมโดนลุมแล้วมาโดนลุมแต่เช้าเลย
อ่า โดนลุมแล้วอ่ะ
แม่ค้าไม่ทันแล้วแม่ค้า ไปเรียกแฟนมาขายเร็วๆ
แฟนแฟนผมแฟนอยู่ไหนแม่ค้าโสด
อ่ะแม่ค้าเป็นโสด เออขอบคุณค่ะ
โอ้ลูกค้าแน่นเลยครับดูดิ
ได้เหรอ
ค่ะ
นี่เกือบ30,000
ลูกค้าแน่นเลย
จ้าจ้าเอามาเอกจบคลิปไหม
โอเคครับ
เอามาจบคลิปก่อนลูกชิ้นไม้ละ5 บาท
ฝากไว้ด้วย
นี่ฝากไว้ด้วย เนี่ย
ครับ
นี่มาขายดี
เสาร์อาทิตย์นะแม่
มาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะลูกค้าวันอื่นไม่มี
ครับ
ถ้าอยู่พัทยา ไปทางไหน